ขึ้นอันนี้เลยเหรอ เพชรเอกครับขึ้นเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเร็ว เฮ้ยว่าไงวัยรุ่น เร็ว เย้ เอาพี่พลเอกมาแล้ว
ปีนอยู่นี่แหละ
แล้ว
โอ้ยอุ้ย ชิงช้าพ่อ
มาเพชรเอกมาแล้ว เออ เอาตกหัวแตก ทางขึ้นดีๆไม่ขึ้นเอา